สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ก็จะมาถึงเรื่องราวของนักล่าเสือจากัวร์ตอนที่ สิบเอ็ด โดยท่านนายพรานซาชาซีเมลกันแล้วนะครับ เรื่องราวในตอนนี้นั้นมีอยู่ว่า เมื่อผมมาถึงที่เรนโชเทมโปผมก็ได้พบกับ Apparicio และทันทีที่ผมมองเห็นหน้าเขาได้ถนัดผมก็รู้ได้ว่า มันมีเรื่องบางอย่างที่เขากังวลอยู่ในใจ ซึ่งเขาก็เอ่ยออกมาก่อนที่ผมจะเข้าไปใกล้เขาได้ซะอีกครับ Senhor อเล็กซานเดอร์ ผมมีเรื่องสำคัญสองเรื่องที่จะต้องบอกคุณครับ คือมันมีเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายเลยครับ งั้นก็บอกข่าวร้ายมาก่อน ผมตอบเขาไปพร้อมๆกับนึกถึงเอิญพี่ชายอารมณ์ร้อนของผมขึ้นมาในทันที มีอะไรเกิดขึ้นกับเอิญหรือเปล่า ซึ่ง Apparicio นั้นก็บอกมาว่า มันเกี่ยวกับพี่ชายของคุณจริงๆครับ มีคนคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนเป็นคนขี้เมามาถามหา Senhor เออร์เนสโตที่กาลาเปา เขาบอกผมว่าเขาชื่อเปโดรวากา เขาไม่ได้บอกสาเหตุที่มาตามหา แต่ผมคิดว่ามันคงจะรุนแรงพอที่เขาจะต้องออกมาตามหาถึงในป่าลึกแบบนี้ และผมก็สัมผัสได้ถึงความโกรธของเขาครับ ชายคนนี้มุ่งหน้าไปที่คุยาบ้าแล้ว และพี่ชายของคุณก็ควรจะได้รับการเตือนอย่างเร็วที่สุดด้วย ผมฟังแล้วก็มานั่งไตร่ตรองดูอย่างเหนื่อยล้า ว่าปัญหาความเป็นความตายของคนที่นี่นั้น มันมักจะยึดติดอยู่กับคำว่าศักดิ์ศรีมากเกินไปจริงๆเลยครับ หากว่าพวกเขาปล่อยวางได้มากกว่านี้ พื้นที่นี้ก็คงจะมีคนเหลืออยู่มากกว่านี้อีกเป็นแน่ แต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าเอิญนั้นได้ไปทำอะไรเอาไว้อีก ชายคนนี้ถึงได้มาตามหาเขา และผมก็รู้สึกผิดหวังที่เอิญนั้นเอาแต่หาเรื่องใส่ตัวอยู่ได้เรื่อยๆ และผมก็หันไปบอก Apparicio ว่า อีกวันหนึ่งผมจะไปที่อโบบรันเพื่อไปบอกกับเอิญในเรื่องนี้ แล้วข่าวที่สองที่ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีอยู่นิดๆก็คือ Apparicio ได้ข่าวของเจ้าฟาเวลมาฝากผมด้วยครับ เขาบอกว่า ศัตรูของคุณจากริโอแกรนเดอร์ซูนนั้นอยู่ในอโมลาเมื่อไม่นานมานี้ เขาได้เข้าไปคุยกับพวกคนเลี้ยงวัวแถวๆนี้แล้วก็ถามหาถึงคุณ แต่พวกคนเลี้ยงวัวพวกนั้นก็บอกผมว่าพวกเขานั้นไม่ได้บอกอะไรกับชายคนนั้นไปเลย แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ ทั้งคุณและพี่ชายของคุณก็มีศัตรูมาอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันแล้ว อโมรันเป็นชุมชนเล็กๆที่มีบ้านเรือนอยู่ประมาณสัก สามสิบ หลังในพื้นที่ริโอปากราโกยา ซึ่งอยู่ทางใต้และก็เป็นพื้นที่ที่ต่ำลงไปกว่ารันโชเทรมโปนี่อีกสัก ห้าสิบ กิโลเมตร ผมหันไปหา Apparicio แล้วก็บอกเขาว่า ก่อนอื่นคุณต้องไปอธิบายให้เพื่อนของคุณฟัง พวกคนเลี้ยงวัวนั่นน่ะ ว่าพวกเขานั้นค่อนข้างมีอิสระที่จะบอกใครก็ตามที่มาถามหาว่าผมอยู่ที่ไหน เพราะตัวผมเองนี่ไม่ได้กำลังซ่อนตัวอยู่ และก็ไม่ได้กำลังวิ่งหนีจากใครบางคนอยู่ด้วย ซึ่ง Apparicio นั้นก็ส่ายหน้านิดๆแล้วก็ยิ้มอ่อนๆมาให้ผม แล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณจะไปที่อโบบราน ตอนนี้ก็คงจะใช้ม้าไม่ได้แล้ว เพราะว่าที่นั่นมีน้ำท่วมพื้นที่อยู่ เป็นจำนวนมาก แต่ผมก็มีวิธีใหม่ในการเดินทางสำหรับคุณแล้วครับ มันเป็นข่าวที่น่ายินดีมากครับ วิธีใหม่ของอัปเปริซิโอนี่ก็คือเรือเก่าๆลำหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครใช้งานมันแล้ว มันถูกทิ้งเอาไว้ในป่าต้นอ้อในลำห้วยเล็กๆ ที่แยกออกจากริโอคุยาบ้ามา แต่มันก็ยังคงเป็นทรัพย์สินของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าดอมฟรานซิสโกปินโตเดโอลิเวล่า ผมได้คุยกับชายชรานั่นแล้ว อัปเปริซิโอบอก เขาไม่อยากจะขายมันในราคาที่เราพอใจจะจ่ายได้ครับ แต่เครื่องจักรในฟาร์มน้ำตาลของเขาก็ยังคงต้องการการซ่อมแซมอย่างหนักอยู่ ซึ่งผมก็คิดว่าเราสามารถต่อรองราคากับเขาได้อีก ตัวผมเองนั้นเคยได้ยินเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับฟาร์มน้ำตาลของ Senhor Oliveira ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อของฟาร์มอาริกา มันเป็นสถานที่อย่างเป็นทางการสำหรับอาชญากรวัยหนุ่ม มันเป็นคล้ายๆกับคุกที่ใช้แรงงานทดแทนความผิด โอลิเวล่าต้องการคนงานในฟาร์มน้ำตาลและก็โรงสีของเขา และหนึ่งในผลพลอยได้จากงานนี้ก็คือเหล้าแคนน่า และตราบใดที่พวกนักโทษนั่นยังมีเหล้าพวกนั้นอยู่ด้วย พวกเขาก็จะยังคงอยู่ในฟาร์มนั่นต่อไปเพื่อทำงานแลกกับเหล้า วันรุ่งขึ้นผมกับอัปริซิโอออกเดินไปในแนวแม่น้ำริโอคุยาบ้าผ่านท่าจอดเรือแล้วก็ไปพบลำห้วยเล็กๆอยู่ ที่นั่นมีลำเรือสีเทาอยู่ตรงข้ามกับตลิ่งโคลนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของลำห้วย ด้านที่ผุกร่อนนั้นถูกทาสีเอาไว้และเขียนเอาไว้ว่า Adventureira ซึ่งในภาษาโปรตุเกสก็มีความหมายว่าการผจญภัย ผมรู้สึกว่าถ้าเรือลำนี้สามารถใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นพาหนะชั้นเยี่ยมที่จะพาเราออกเดินทางไปในปารากวัย และสามารถไปตั้งแคมป์ล่าสัตว์ได้ทุกๆที่อย่างสะดวกยิ่งขึ้น คือเราจะสามารถเก็บอุปกรณ์ของเราเอาไว้บนเรือ แล้วก็สามารถย้ายจุดไปได้ในทุกๆครั้งที่เราทอดสมอลง มีน้ำลึกขวางทางเราอยู่ แต่ผมตื่นเต้นมาก ผมจึงถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็ว่ายน้ำข้ามไปที่ข้างเรือ แล้วก็ปีนขึ้นไปบนนั้น ผมต้องถอนต้นอ้อที่ขวางทางบังตาอยู่ออกไปพอสมควร มีน้ำอยู่เพียงเล็กน้อยในลำเรือ และตัวเรือมันก็ยังดูแข็งแรงดีมาก อัปปริซิโอซึ่งนั่งอยู่อีกฟากหนึ่งของลำห้วย ก็โบกมือมาทางผม แล้วเขาก็กำลังหัวเราะอยู่อย่างขบขันกับความตื่นเต้นดีใจของผมเอง และก็ร้องมาว่า มันยังดีอยู่ครับ เราต้องการแค่เสาสองอันแล้วก็ไม้พายขนาดใหญ่สำหรับทำเป็นหางเสือของมันเท่านั้นเอง ขณะที่เราเดินอ้อมกลับไปที่ฟาร์มน้ำตาล เขาก็บอกมาอีกว่า นับแต่นี้ต่อไปเราจะเดินทางไปในฐานะนักล่าผู้ชำนาญการแห่งริโอปารากวัย และเมื่อฝนตกลงมาในครั้งหน้า เราก็จะไม่เปียกอีกเลยแม้แต่เท้า แล้วนี่มันก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นอัปปริซิโอแสดงความตื่นเต้นดีใจออกมาแบบนี้ครับ และไม่นานผมก็ค้นพบเหตุผลที่ซ่อนอยู่ของเขา ฟาร์มน้ำตาลของ Senhor Oliveira นั้นตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำริโอคุยาบาแต่เราก็สามารถเข้าถึงได้โดยใช้เส้นทางบนบกที่ตรงกว่า เราได้พบกับ Senhor Oliveira ที่อาริกา เขาเป็นชายอายุราวๆหกสิบปีมีหนวดเคราสีเทา เราสามารถเจรจาต่อรองกับเขาได้ดีในระดับหนึ่งครับและเราก็ได้เรือมาตามที่ต้องการได้ในที่สุด แล้วก็ให้ Apparicio จัดการซ่อมแซมเรือไปในขณะที่ผมจะเดินทางไปหาเอิญก่อน เมื่อผมไปหาเอิญที่อาบูบรานผมก็เห็นได้ว่าเอิญนั้นเขาไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นัก โดน่ามาเรีย ภรรยาของเอิญนั้นกำลังตั้งท้องอยู่และพวกเขาทั้งครอบครัวก็กำลังจะย้ายไปอยู่ที่คูยาบ้ากัน ผมบอกเอิญเรื่องที่มีคนตามหาตัวเขาอยู่แต่เอิญก็ตอบกลับมาแค่ว่าฉันคิดว่านั่นคงจะเป็นเจ้าเปโดวาก้าล่ะ เพราะเขามีเรื่องกับฉันมาก่อนมากอยู่สักหน่อยนึงเพราะว่าเจ้านั่นมันแอบชอบมาเรียมานานแล้ว แม้ว่าฉันเองนั้นจะมีเรื่องกับคนอีก มากมายหลายคนก็ตามแต่ฉันคิดว่า ถ้าจะมีใครสักคนออกมาตามหาฉันก็น่าจะเป็นมันมากกว่าเพื่อน มันเคยแอบยิงฉันจากข้างหลังมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ามันพลาดฉันก็เลยกระทืบมันซะเละไปเลยในครั้งนั้น จากคำพูดของเอิญทำให้ผมนึกถึงคำแนะนำเชิงพยากรณ์ของดอมคาร์ลอส ว่าการฆ่าชาวบราซิลนั้น ยังดีกว่าการทุบตีเขาด้วยหมัดลุ่นๆหรือว่ากระทืบด้วยเท้า เอิญมองดูผมด้วยความสนุกสนานสำหรับเขาแล้วเปโดวาก้าก็เป็นเพียงแค่ชื่อหนึ่งของคนบราซิลอีกมากมายที่เขาไปมีเรื่องด้วย ผมนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็บอกเขาว่า งั้นพวกเราก็ควรจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้นเพราะพี่มีเปโดรและฉันก็มีฟาเวลที่คิดถึงเรามากๆด้วยกันแล้ว จากนั้นผมก็ไปส่งเอิร์นและมาเรียไว้ที่คุยาบ้าและผมก็ขี่ม้ากลับมาที่เรนโชเทรมโป ผมตระหนักได้ว่าคราวนี้นั้นมันมีความว่างเปล่าบางอย่าง ระหว่างการจากลาของผมกับเอิร์น สำหรับผมแล้วดูเหมือนว่าผมได้ก่ออาชญากรรมบางอย่างต่อเอิร์นเอาไว้ ผมรู้สึกว่าเอิร์นนั้นเขาหลงทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารนี่ แล้วก็ไม่มีใครจะสามารถช่วยเขาได้เลยแม้แต่ตัวเขาเอง และเราคงจะต้องปล่อยให้เรื่องมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง Apparicio ทำการซ่อมแซมเรืออเวนเจอเรรา อยู่อย่างร่าเริงเมื่อตอนที่ผมกลับมาถึง มีการเปลี่ยนไม้กระดานบางส่วนในตัวเรือไปแล้วและที่ดาดฟ้าก็ได้รับการซ่อมแซมดีแล้วด้วย เรือโนอาของเรานั้นใกล้พร้อมจะเปิดตัวเต็มทีแล้วครับ ผมนอนพักผ่อนชื่นชมเรือด้วยดวงตาที่โรแมนติกและผมก็เริ่มที่จะสมมุติสัดส่วนของเรือเป็นหญิงสาว ผมจินตนาการถึงหัวเรืออันเพรียวบางของเธอที่จะโต้เข้ากับคลื่นในทะเลสาบในเวลาที่มีพายุใหญ่ พาเราผ่านเข้าไปในดินแดนแห่งใหม่ ทั้งๆที่จริงๆแล้ว เราไม่เคยจะปล่อยให้เธอลอยไปไกลจากฝั่งจนกระทั่งไม้ค้ำของเราซึ่งเรียกว่าไม้สิงก้านั้น จะไม่สามารถหยั่งถึงพื้นได้เลย คือจริงๆแล้วเราจะต้องอยู่กันแต่ในน้ำตื้นๆตลอดเวลานั่นเองครับ เมื่อทุกๆอย่างพร้อมแล้วเราก็ค่อยๆค้ำไม้ซิงก้าผลักเรือไปที่ปากลำห้วยแล้วก็ออกไปสู่แม่น้ำริโอคุยาบา เราใช้เวลาสี่วันบนเส้นทางลำน้ำอันคดเคี้ยวจนกระทั่งเราไปถึงที่อาริกา และก็โชคไม่ดีที่เรามาถึงในคืนวันเสาร์ซึ่งเป็นคืนวันที่มีงานเลี้ยงสำหรับคนงานอันเป็นเหล่านักโทษทั้งหลายอยู่ มันก็เลยมีเสียงอึกกระทึกครึกโครมดังอยู่มากและเราก็กังวลใจกับเรือของเราด้วย เพราะถ้าหากว่ามีใครสักคนคิดอยากจะใช้เรือของเราเป็นพาหนะสำหรับหลบหนี มันก็คงจะไม่สนุกกับเราเลย เราผูกเรือแล้วก็ขึ้นไปหา Senhor Oliveira ซึ่งเขาก็ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นและเขาก็บอกเราว่า ไม่ต้องกังวลกับเรือนั่นหรอกถ้ามีใครโง่พอที่จะขึ้นเรือนั่นไปแล้วก็ เราก็จะสามารถพบพวกเขาได้อย่างง่ายดายในตอนเช้า เพราะว่าคนพวกนี้นั้นเมาจนเซมาตั้งแต่ก่อนค่ำของวันนี้แล้วนั่นเอง และถ้าออกไปข้างนอกได้คนพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกิน เพราะต่างก็มีคดีติดตัวกันอยู่แล้ว การอยู่ที่นี่ต่อก็มีทั้งงานทั้งเงินแล้วก็มีเหล้าที่กินได้อย่างไม่จำกัดอีกด้วย แล้วผมก็อยู่ที่นี่นานพอสมควรครับเพื่อทำการซ่อมเครื่องจักรในการทำน้ำตาลที่นี่ผมได้ซื้อลิงมาตัวหนึ่งและก่อนที่ผมจะจากไปผมก็ได้ซื้อหมาตัวเล็กๆมาอีกหนึ่งตัวเหมือนกัน ผมต้องพูดถึงเจ้าเพื่อนสองตัวนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าเจ้าลิงเจ้าชีโก้ต่อมามันก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมทางของผม และเจ้าหมาน้อยทูปิ มันก็ช่วยชีวิตผมเอาไว้ได้ด้วยในครั้งหน้า ซึ่งเหตุการณ์อันหลังนี้มันก็ไปเกิดขึ้นในอีกหลายเดือนหลังจากที่ผมได้เดินทางออกจากอาริกาไปแล้ว และเหตุการณ์นี้มันก็เกี่ยวข้องกับเจ้าเสือร้ายในตำนานที่รู้จักกันในชื่อของ Assassino ด้วย Assassino หรือว่าเจ้าเสือจากกัวมือสังหารตัวนี้ มันเป็นเสือกินคนด้วยครับ ผมได้ยินเรื่องราวของมันครั้งแรกที่ฟาร์มของ Senhor Oliveira อันที่จริงแล้วเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์คนหนึ่งที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนี้ ก็ได้เคยมาขอให้ Apparicio และก็ตัวผมเองออกไปตามล่าเจ้าเสือตัวนี้มาด้วยแล้วเหมือนกัน เนื่องจากว่ามันได้เข้ามาฆ่าวัวไปมากถึงสิบสองตัวในคืนเดียว ผมคิดว่าเจ้าเสือตัวนี้มันแปลกครับ เพราะว่าเสือตัวอื่นนั้นมันจะไม่ฆ่าเกินความจำเป็นของมันเลยแต่เจ้านี่มันไม่ใช่ เหมือนกับว่ามันฆ่าเพื่อความสนุกซะมากกว่า และผมเองก็ไม่เคยเจอเสือตัวไหนที่มีความคิดแบบมันมาก่อนเลยด้วย ที่แปลกไปกว่านั้นเจ้าเสือร้ายตัวนี้มันมีความสามารถในการซ่อนตัวหลบเลี่ยงนายพรานหรือว่านักล่าได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกับว่ามันล่องหนได้ และมันก็มักจะหลอกหมาเฝ้าคอกวัวไปฆ่าก่อนที่มันจะเข้าหาวัวพวกนั้นด้วย และทุกๆที่ที่มันไป มันก็ไม่เคยปล่อยหมาให้รอดไปได้เลยแม้แต่ตัวเดียว ก่อนที่มันจะทำการฆ่าวัวที่เหลืออยู่ต่อไป และผมก็ขอบอกตรงๆเลยครับว่าตัวผมเองนั้นมีแผนที่จะออกไปจากที่นี้อยู่แล้ว พอได้ข่าวถึงความร้ายกาจของเจ้าเสือตัวนี้ ผมก็เลยรู้สึกเป็นห่วงบรรดาพวกหมาของผมมาก ประกอบกับร่องรอยชัดๆของเจ้าเสือตัวนี้ ที่จะมีมากพอให้ผมออกล่ามันได้นั้นก็ยังไม่มีเข้ามา ผมก็เลยรอฟังข่าวอยู่ก่อนยังไม่ได้ออกล่ามันแต่อย่างใด ในช่วงเวลานี้ผมก็ได้ยินเรื่องข่าวของหมาล่าเนื้อที่เก่งกาจมากตัวหนึ่งเข้าด้วย ผมก็เลยออกไปตามหามันเพื่อที่จะเอามันมาเข้าทีมล่าของผมเพิ่ม ผมออกไปกับคนงานต้องโทษคนหนึ่งของฟาร์มน้ำตาล มุ่งหน้าเข้าป่าไปตามหาชายชาวอินเดียแดงเผ่ากัวโต้ ผู้ที่เป็นเจ้าของหมาตัวนั้น ชายคนนี้เขาเป็นที่รู้จักของคนที่นี่ในนามของไทเกอร์โรเหมือนกันครับ แม้ว่าผมจะยังไม่รู้ว่าเขาสามารถฆ่าเสือจากัวได้ด้วยหอกซากายาเพียงอย่างเดียวเหมือนกับที่โจคิมกัวโต้ทำได้หรือไม่ เขาอาศัยอยู่ในดินแดนห่างไกลออกไป ซึ่งมันก็เป็น ดินแดนที่ถูกใช้เป็นที่หลบภัยมาตั้งแต่สมัยเกิดสงครามขึ้นเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้แล้ว ดินแดนนี้เป็นเนินเกาะเล็กๆที่โผล่ขึ้นมาจากหนองน้ำ โดยทั่วไปพวกมันก็จะมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลา หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และอาจจะกว้างสัก ห้าสิบ เมตร แล้วก็จะมีแบบนี้อยู่มากมายหลายแห่ง พวกเกาะเล็กๆเหล่านี้จะซ่อนตัวอยู่ในหนองน้ำใหญ่ที่แทบจะเข้าถึงไม่ได้เลย เพราะว่ามีลำธารแล้วก็ทะเลสาบล้อมรอบอยู่ และจะมีเฉพาะแต่ชาวอินเดียแดงเผ่ากัวโต้เท่านั้นที่รู้เส้นทางไป แม้ว่าดินแดนส่วนใหญ่ข้างนอกนี่จะถูกคนผิวขาวยกทัพเข้ามายึดเอาไว้ได้แล้ว แต่พื้นที่อันเป็นเกาะเหล่านี้ก็ไม่เคยถูกพิชิตโดยพวกคนผิวขาวเลย เพราะว่าในดินแดนนี้ไม่มีใครอื่นจะเข้าไปอยู่ได้นอกจากพวกกัวโต้ และพวกกัวโต้ก็ไม่เคยออกมาทำร้ายทำลายใครข้างนอกเลยด้วย พวกเขาก็เลยอยู่นอกเกมการเมืองไป นักฆ่าเสือคนนี้นั้นเป็นชายชราที่อาศัยอยู่ในป่ากลางหนองน้ำระหว่างฟาร์มน้ำตาลแล้วก็ริโอปารากวัย และผมจะผ่านเข้าไปโดยใช้เรือ ซึ่งจะต้องใช้เวลาถึงสองวันในการดั้นด้นเข้าไปหาเขา ทั้งๆที่ทุกๆแห่งมันก็ดูเหมือนๆกันไปหมด แต่คนนำทางของผมก็สามารถพาไปได้อย่างคล่องแคล่วไม่มีหลงทางเลย ทั้งๆที่ทั้งคุ้งน้ำต้นไม้ต่างๆนั้นมันก็แยกออกจากต้นไม้อื่นๆได้ยากนัก เราได้พบกับชายชราชาวอินเดียคนนั้นในขณะที่เขานอนหมอบอยู่ริมฝั่ง ที่ข้างเรือแคนูของเขา และก็ดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะจับปลาตัวหนึ่งตัวโตๆได้ โดยเขาจับมันเอาไว้แน่นที่หน้าอกเปลือยๆของเขา เขาอายุมากแล้วจริงๆครับ แต่ดวงตาสีดำของเขานั้นก็เปล่งประกายมาด้วยความเกลียดชังอย่างฉับพลัน เมื่อเขามองมาที่ผม และเห็นว่าผมเป็นคนผิวขาว และเมื่อเขารู้ว่าผมมาที่นี่เพราะว่าต้องการจะขอซื้อหมาของเขา เขาก็ยิ่งส่งสายตาที่โกรธเกรี้ยวเข้ามาด้วย คุณอยากซื้อหมาของผมไปยิงเสือหรือ ชายชราพูดมาพร้อมกับกัดฟันที่ดูไม่ค่อยจะสะอาดของเขา ซึ่งเขาก็ทำมาด้วยเสียงคำรามแบบโกรธๆ ซึ่งผมเองก็ได้ยืนยันกับเขาไป โดยผ่านทางล่ามว่า เหตุผลเดียวที่ผมอยากจะได้หมาไปก็คือการล่าเจ้าเสือจากัว แต่เป็นการล่าด้วยหอกไม่ใช่ปืนครับ ชายชาวอินเดียเฒ่านั้นดูเหมือนจะหัวเราะเยาะเย้ยผมออกมา และผมก็รู้ว่าผมคงจะซื้อใจเขาไม่ได้แน่ๆแล้ว แต่ล่ามของผมก็ใช้ข้อศอกกระทุ้งผมเข้าที่ซี่โครงแล้วก็บอกมาว่า เอาเหล้าแคนน่าของเราให้เขาสักสองขวดสิครับ แล้วอะไรๆมันก็จะง่ายขึ้นมาเอง ผมจึงหันไปที่กระเป๋าเป้สะพายหลังแล้วก็หยิบขวดเหล้าออกมา จากนั้นใบหน้าของชายชาวอินเดียแดงเฒ่าก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าทึ่ง ดวงตาของเขานั้นจ้องเขม็งมาที่ขวดราวกับว่าเขากำลังคำนวณอยู่ว่าเขาจะได้มันไปกี่ขวดจากการเจรจาต่อรองของเรา แต่ก่อนที่เขาจะเสนออะไรมาผมก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับความพยายามหลอกล่อเขาขึ้นมาครับ เพราะว่านี่คือชายชราชาวอินเดียแดงที่อาศัยอยู่บนเกาะในหนองน้ำกับเจ้าหมาล่าเนื้อของเขา ไม่มีคนอื่นๆอยู่เลยจริงๆ และผมก็กำลังพยายามที่จะต่อรองราคาเพื่อที่จะซื้อเพื่อนเพียงตัวเดียวที่มีอยู่ของเขา ด้วยเหยื่อล่อที่ต่ำทรามที่สุดที่คนผิวขาวทั่วๆไปจะสามารถให้ได้ เก็บหมาเอาไว้ครับ แล้วคุณก็เอาเหล้าพวกนี้ไปด้วย ชายผิวดำผู้เป็นล่ามที่อยู่กับผมนั้นส่งเสียงฮึดฮัดขึ้นมาด้วยความตกใจเล็กน้อย ในขณะที่ชายชาวอินเดียเฒ่าก็ดูเหมือนจะสับสนในตอนแรกที่ได้ยินจากล่าม แต่ผมเองก็ยังคงยืนยันไปเหมือนเดิม และผมก็บอกเขาว่า ผมยังคงออกล่าเสือด้วยหอกซากายาอยู่ และผมรู้ถึงคุณค่าของเจ้าหมาตัวนี้ดี เขาอึ้งไปครู่หนึ่งแล้วก็ตัดสินใจพาเราไปที่กระท่อมซึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำไปไม่ไกลนัก แล้วก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นที่นั่นด้วยเหล้าจากขวดที่ผมเพิ่งให้เขาไปนั่นแหละครับ เจ้าหมานั่นนั่งอยู่ข้างเจ้าของของมันอย่างว่าง่าย แล้วเขาก็เริ่มเล่าถึงการล่าเสือของเขาด้วยการใช้เสียงหลอกเสือ ผมถึงได้รู้ว่าตัวเขาเองก็เป็นนักล่าเสือด้วยหอกตัวจริงด้วยเหมือนกัน และเมื่อตอนที่ผมพูดถึงโจคิมกัวโต้ขึ้นมา เขาก็มีคำถามเชิงลึกหลายอย่าง คำถามที่ซึ่งคนอื่นๆที่ไม่เคยพบเจอตัวจริงของโจคิมจะไม่มีทางรู้ได้เลยด้วย แล้วผมก็คิดว่าถ้าเขาจะเชื่อว่าผมเป็นนักล่าหอกตัวจริงหรือไม่ ก็คงจะเป็นการที่ผมรู้จักโจคิมมาเป็นอย่างดีนี่เองครับ ผมบอกเขาไปว่าโจคิมนั้นเป็นครูของผม และผมก็ได้ฝึกอยู่กับโจคิมมานานหลายปีแล้ว ผมจึงทำได้ในหลายๆอย่างที่โจคิมสอนผมมา ชายชรายิ้มแล้วก็พยักหน้า ดูเหมือนว่าเขาจะพอใจในสิ่งที่ผมบอกไป และเขาก็เล่าให้ผมฟังถึงสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งของเขา ซึ่งมันก็เป็นท่อกลวงๆที่ทำมาจากเปลือกไม้ ซึ่งเขาสามารถเป่าให้มันเป็นเสียงคำรามร้องของเสือจากัวได้ จังหวะการฆ่านั้นก็ง่าย เสือจากัวเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ มันไม่กลัวใครเลย มันคล่องแคล่วบนบกแล้วก็ว่ายน้ำได้ดี เขาจึงจะลงไปซ่อนตัวหมอบอยู่ในเรือกลางน้ำ เป่าเสียงหลอกจนเจ้าเสือมันเข้ามาด้อมๆมองๆอยู่ที่ริมฝั่ง และเมื่อมันสงสัยมากพอมันก็จะลงมาในน้ำ แล้วก็จะว่ายรี่เข้ามาหาเรือ ที่ซึ่งเขาจะใช้หอกแทงคอมันได้อย่างง่ายๆจากมุมที่สูง และก็ได้เปรียบมันทุกอย่าง เจ้าเสือมันก็จะกระโดดหนีหรือว่าหลบอะไรแทบไม่ทันเลย คืนนั้นเรายังคงอยู่กับเขาในกระท่อม และวันรุ่งขึ้นเราก็ออกเดินทางกลับไปสู่อาริกาอีกครั้ง ผมพยายามชักชวนชายชราให้กลับมากับเราด้วย แต่เขาก็ยิ้มแล้วก็ยักไหล่และปฏิเสธมา และนั่นมันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นเขา เช้าวันที่ผมจากเขามานั้นก็มีพวกชาวกัวโต้คนอื่นๆจากเกาะที่ไกลออกไปผ่านเข้ามาเยี่ยมเขาด้วย พวกเขามากันหลายคนแต่ก็เป็นกลุ่มเล็กๆ พวกเขาเป็นชาวอินเดียแดงในชนเผ่า ที่ไม่เคยถูกพิชิตได้โดยคนผิวขาวมาก่อนเลย และพวกเขาก็อยู่ในพื้นที่นี้มานานหลายร้อยปีแล้ว ต่อมาผมก็ได้ยินมาจาก ชาวกัวโต้คนหนึ่งซึ่งกลับไปเยี่ยมชาวเผ่าในหนองน้ำนั่นมา และข่าวที่ได้ก็คือ ชายชรานักล่าด้วยหอกคนนั้นเขาได้ตายไปแล้วอย่างโดดเดี่ยวบนเกาะเล็กๆนั่น และร่างของเขา ก็ได้ถูกนกแร้งอูรูบู แบล็กวันเชอร์ หรือว่าแร้งดำจัดการไปแล้ว และเรื่องราวที่นายโชติได้เตรียมมาในวันนี้นั้นก็ได้จบลงแล้วครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวจากช่องของนายโชติด้วยดีมาโดยตลอดด้วยนะครับท่าน วันนี้นายโชติขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ